คลอไรด์นั้นมีสูตรเป็น CH2 พันธะคู่ CHCl ตัวนี้เป็นไวนิลคลอไรด์ไวนิลคลอไรด์นั้นเป็นโมโนเมอร์ในการผลิตโพลิเมอร์ที่มีชื่อว่าไวนิลคลอไรด์อย่าลืมนะครับ เพราะนั้นข้อ 21 ก็ถูกนะครับ ต่อไป ปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นมา polymerization มา polymerization เห็นไหมก็เกิดเป็นโพลีไวนิลคลอไรด์ PVC เกิดเป็นโพลีไวนิลคลอไรด์ PVC นี่แหละครับ นี่คือขบวนการผลิตโพลีไวนิลคลอไรด์ซึ่งออกข้อสอบตลอดเวลาเลยนะครับ เพราะฉะนั้นข้อ 21 จึงถูกต้องเห็นไหม มันเอาอะเซทิลีนถ้าไปรวมกับออกซิเจนก็เป็นออกซีอะเซทิลีน flame เอาไปเชื่อมโลหะตัดโลหะ ให้อุณหภูมิประมาณ 2,700 องศาเซลเซียสนะครับ ตัดโลหะได้เลยนะครับ แล้วจะได้เป็นไวนิลคลอไรด์แล้วเราเอาไวนิลคลอไรด์มาทำการ polymerization ก็เป็นโพลีไวนิลคลอไรด์นะครับ เพราะฉะนั้นถูกต้องครับโพรพิลีนสูตรเป็นอย่างนี้ครับโพรพิลีนโพแปลว่า3พีลีนต้องมีพันธะคู่อยู่1พันธะ ไวนิลคลอไรด์สูตรก็คือตัวนี้ ไวนิลอะซิเตตสูตรก็คือตัวนี้ครับเป็นไวนิลอะซิเตตไวนิลอะซิเตตนั่นเป็นสารพวกเอสเตอร์มันมีหมู่อัลคอกซีคาร์บอนิลก็คือหมู่นี้เห็นไหมที่เราเรียนกันมาหมดแล้ว C double bond O แล้วก็ O หรือ O 2 ตัวก็ C ครับ เพราะนั้นข้อนี้ก็ หรือสูตรของสไตรีนก็มีสูตรอย่างนี้นะครับ สูตรตัวโมโนเมอร์พวกนี้นักเรียนต้องจำให้ได้เลย โพลีโพรพิลีนมีสูตรว่า H 2 C double bond พันธะคู่แล้วก็ CH แล้วก็ CH3 ไวนิลคลอไรด์สูตรก็คือ HC พันธะคู่ CHCl ไวนิลอะซิเตตสูตร H2 H ห้อย2นะ C พันธะคู่ CH แล้วก็ O ห้อย2แล้วก็ C แล้วก็ CH3 สูตรของสไตรีนก็คือ H 2 C พันธะคู่ CH แล้วก็ C6H5 C6H5 ก็คือเบนซีนนะครับ ถูกต้องครับ สูตรในข้อ 22 นี่นักเรียนต้องได้เลยในการสอบ ต่อไปครับ ข้อ 42 ข้อใดเป็นพลาสติกเทอร์โมเซตครับโพลีเอทิลีนใช่ไหม ไม่ใช่ เป็นเทอร์โมพลาสติกครับ โพลีโพรพิลีนใช่ไหม ไม่ใช่ เป็นเทอร์โมพลาสติกครับ โพลีสไตรีนใช่ไหม ไม่ใช่ครับ เป็นเทอร์โมพลาสติกครับ พวกนี้รีไซเคิลได้นะครับ 4 โพลีไวนิลคลอไรด์ใช่ไหม ไม่ใช่ครับ เพราะพวกนี้เป็นเทอร์โมพลาสติกรีไซเคิลได้ครับ ต่อไปไนลอนครับ ไนลอนไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ครับ เป็นเทอร์โมพลาสติกครับ ต่อไปโพลียูเรียฟอร์มาลดีไฮด์โอ้โห ตัวนี้รู้เลย ใช่ครับ 7 อีพ็อกซี่ทำกาวต่างหากทำกาวเป็นพวกโพลีเอสเตอร์ ใช่ครับ 7 8 โพลีเอสเตอร์ ใช่เลยนะครับ พวกนี้ต้องรู้เลย ต้องรู้นะครับ ต่อไปครับ ต่อไปข้อ44พลาสติกข้อ43ครับโทษพลาสติกชนิดใดเผาไฟแล้วจะให้แก๊สเปลี่ยนสีกระดาษลิตมัสที่ชื้นต้องชื้นนะครับจากสีน้ำเงินเป็นสีแดงแสดงว่าเป็นกรดเป็นกรดนะครับเป็นกรดนะครับ แดงแดงกรดลงท้ายด้วยดอเด็กต้องได้ดอเด็กกรดลงท้ายด้วยดอเด็กต้องได้ดอเด็ก ด่างลงท้ายด้วยงองูต้องได้งองูด่างแดงเป็นน้ำเงินกรดน้ำเงินเป็นแดงครับ โพลีเอทิลีนไม่ได้ครับ โพลีสไตรีนไม่ได้ครับโพลีไวนิลคลอไรด์เห็นไหมมันเกิดจากอะเซทิลีนไปบวกกับ HCl มันก็ได้ เวลาเผามันก็ได้ HCl พอไปได้ HCl ปั๊บไปถูกกระดาษลิตมัสที่ชื้นมันก็เปลี่ยนเป็นกรดกรดก็เปลี่ยนจากลิตมัสจากสีน้ำเงินเป็นสีแดงครับนักเรียนครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้จึงตอบข้อที่3ครับ เราจึงทดสอบ พลาสติกที่เป็น PVC โดยการเอาไปเผาครับ แล้วกระดาษลิตมัสที่ชื้นไปอังครับ ถ้าเป็น PVC มันจะเปลี่ยนสีน้ำเงินเป็นสีแดงเพราะมันเป็นกรดครับ หรือแม่งทดสอบก็คือเอาไปเผากับลวดทองแดงครับเผาลวดทองแดงให้ร้อนร้อนเลยแล้วไปกดลงบนพลาสติก PVC แล้วไปเผาไฟจะให้เปลวไฟสีเขียวครับ ต่อไป ข้อที่44พลาสติกชนิดใดเผากับลวดทองแดงแล้วจะให้เปลวไฟสีเขียวอันนี้นักเรียนต้องจำให้ได้เลยของ copper two chloride ให้เปลวไฟสีเขียวของ copper two chloride มีพลาสติกชนิดเดียวเท่านั้นที่ให้เปลวไฟสีเขียวกับ copper two chloride คือ PVC ครับโพลีไวนิลคลอไรด์ครับ โพลีไวนิลคลอไรด์โพลีเอสเตอร์โพลีสไตรีนโพลีเอทิลีนครับข้อนี้จึงตอบข้อ1ครับ อย่าลืมนะครับเพราะนั้น PVC ทดสอบ2อย่าง1ไปเผา ทดสอบด้วยกระดาษลิตมัสเปลี่ยนกระดาษลิตมัสจากสีน้ำเงินเป็นสีแดง2เผากับลวดทองแดง จะได้เปลวไฟสีเขียวครับของ copper two chloride ครับ ต่อไปครับ45ข้อความใดถูกต้อง นะครับโพลีเอสเตอร์นั้น เป็นเทอร์โมพลาสติกครับ เทอร์โมพลาสติก นะเทอร์โมพลาสติกติดไฟยากเปลวไฟสีเหลืองควัน กลิ่นฉุนอ่อนตัวยืดหยุ่นใช้ทำเป็นเส้นใยผ้านะครับใช้ทำเป็นเส้นใยผ้าได้เลยนะครับพวกนี้ครับต่อไปครับโพลีเอสเตอร์นั้นเป็นเทอร์โมเซตนะครับเทอร์โมเซต ติดไฟ ยากเปลวไฟสีเหลืองควันดำกลิ่นฉุนเปราะ หรือแข็งเหนียวใช้ทำ ตัวถังรถยนต์นะครับตัวถังเรือใช้บุภายในเครื่องบินนะครับถูกอีกครับ อีพ็อกซี่เป็นพลาสติกเทอร์โมเซตนะครับ ใช้ทำกาวสีสารเคลือบผิวหน้าวัสดุ นะครับพวกนี้ต้องรู้นะครับและต้องจำให้ได้ด้วยข้อนี้จึงตอบข้อที่4ครับ โอเคนะครับ ต่อไปครับนักเรียนครับ ดูโจทย์ต่อข้อ 46 นะ ข้อ 46 บอกว่าข้อความใดถูกต้อง ข้อ 1 เทอร์โมพลาสติกสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้โดยการหลอมซ้ำแล้วขึ้นเป็นรูปร่าง เดิมหรือเปลี่ยนรูปร่างใหม่ได้ด้วยนะครับ โดยสมบัติของพลาสติกไม่เปลี่ยนแปลงอันนี้สำคัญเลยนะครับสมบัติของพลาสติกไม่เปลี่ยนแปลง อย่าลืมเลยนะ ถูกต้องครับ ข้อ 2 ครับพลาสติกเทอร์โมเซตมีโครงสร้างแบบตะข่ายหรือร่างแหพลาสติกประเภทนี้เมื่อขึ้นรูปตามต้องการแล้วได้รับความร้อนนะครับอีกจะไม่อ่อนตัวแต่จะเกิดการแตกหักจึงไม่สามารถนำกลับมาขึ้นรูปเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ได้ ต้องการให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ถูกอีกครับ ต่อไปครับเบคคาไลท์ครับ เบคคาไลท์เนี่ยใช้ทำอะไรด้ามจับกระทะครับด้ามจับเตารีดปลั๊กไฟเป็นต้นส่วนพอลียูเรียฟอร์มาลดีไฮด์นั้นใช้ทำเต้าเสียบไฟฟ้านะครับแผ่นฟอร์ไมก้านะครับที่ใช้ปูโต๊ะไม้อัดนะครับ เป็นต้น ถูกหมดทุกข้อครับ อย่าลืมนะครับนักเรียนครับอันนี้ต้องการให้ความรู้ทั้งหมดนะครับต่อไปครับ47โพลิเมอร์ที่มีโครงสร้างดังรูป กอไก่เป็นแบบเส้นเห็นไหมขอไข่มีแต่แขนงแบบกิ่ง คอควายแบบร่างแหหรือแบบสลับไขว้ cross-link นะครับ แบบกอไก่เนี่ยมีความหนาแน่นสูงมากเลยเพราะอยู่ใกล้ชิดกันถ้าแบบกิ่งคล้ายๆมีขาทำให้มันยืดหยุ่นดี แบบคอควายเนี่ยแสดงว่าแข็งมากมันยึดต่อกันเป็นร่างแหเห็นไหมร่างตะข่ายเลยเพราะฉะนั้นโพลิเมอร์ใดครับมีความหนาแน่นมากที่สุดก็ต้องเป็นกอไก่ครับ จึงตอบข้อ1นะครับ ให้แนวคิดหน่อยนะเนื่องจากกอไก่มีโครงสร้างเป็นแบบเส้นนะครับจะทำให้โมเลกุลของโพลิเมอร์อยู่ชิดกันนะครับ มากที่สุดจึงทำให้มีความหนาแน่นมากที่สุดนะครับถ้าอยู่ชิดกันมากก็หนาแน่นมากนะครับ อย่าลืมนะครับอันนี้ต่อไปครับ จากข้อ47โพลิเมอร์ใดมีความยืดหยุ่นยืดหยุ่นต้องมีกิ่งครับถ้ากิ่งแสดงว่าเหมือนเรามีขาขาเราก็สามารถยืดหยุ่นได้มีกิ่งมากที่สุดครับ ก็ต้องโพลิเมอร์แบบข้ออะไรครับขอไข่ครับ ทันนะครับ ต่อไปครับเพราะ แนวคิดเพราะเป็นโครงสร้างแบบกิ่งครับ ต่อไป49จากข้อ47โพลิเมอร์ใดมีความแข็งมากสุดโอ้ร่างแหสลับไขว้ cross-link ระวังนะ ไปสอบ ที่ยืดหยุ่นไม่ได้นะครับแข็งมากแตกเปราะข้อ1กอไก่ข้อ2ขอไข่ข้อ3คอควายนะครับข้อ4กอไก่ขอไข่และคอควายครับเพราะนั้นก็ต้องตอบข้อคอควายครับ ต่อไปครับ แนวคิดครับ อย่าลืมนะ เพราะเป็นโพลิเมอร์แบบร่างแหครับ ซึ่งเป็นโพลิเมอร์ที่เกิดจากการเชื่อมระหว่าง โซ่ของโพลิเมอร์หลักที่มีโครงสร้างแบบเส้นกับแบบกิ่งต่อเนื่องกันเป็นร่างแหเลยนะครับ แบบนี้ต้องระวังนะถ้วยชามเนี่ยทำมาจากอะไรมีลามีนเห็นไหม50โพลียูเรียฟอร์มาลดีไฮด์ที่ใช้ทำเบเกอไรต์และเมลามีนนะใช้ทำถ้วยชามเนี่ยโครงสร้างโพลิเมอร์เป็นแบบใดโอ้โห พวกนี้เป็นไง โพลิเมอร์แบบเส้นโพลิเมอร์แบบกิ่งโพลิเมอร์แบบร่างแหโพลิเมอร์แบบโพลิเมอร์ร่วมเป็นโคโพลิเมอร์นะครับข้อนี้ก็ต้องตอบข้อ3สิครับเป็นแบบร่างแหนะครับพวกนี้เป็นแบบร่างแหนะครับ ระวังนะเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดนักเรียนต้องดูไอ้พวกนี้ให้เยอะๆเลยว่ารูปร่างมันเป็นลักษณะเป็นอย่างไรนะครับต่อไปครับ ข้อ51ครับข้อความใดถูกต้องครับเส้นใยธรรมชาติคือเส้นใยที่เป็นโพลิเมอร์จากธรรมชาติเช่นไหม